ถ่ายมาเลย
ขี้หมาเยอะ ระวังเหยียบขี้หมา
วันนี้พามาเที่ยวคอก ของ น้องแจ็คครับนู่นน่ะน้องแจ็คนี่ควายงามโพธารามครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ใหญ่นะเป็นลูกของปานสุรินทร์ครับ ก็แบ่งออกมาจากคอกเหมือนกันแบ่งมาจากคอกผมเหมือนกัน ไฮไลท์คือลูกเขาเนาะแจ็คเนาะ
ใช่ครับผม
ลูกที่ติดมากับเพิ่มโชคครับไล่แจ็คไล่มาดูนะ
สามแล้ววะสามมา สามมา
แล้ว
เอ้ยไปทางนู้นไป
กี่เดือน7 เดือน
8 เดือนครับ
8 เดือน
สามนี่ลูก
โอ้โหลูกควาย
<laughs> ดูตัว น่าจะถึง
153
53ครับ ตอนนี้ท้องไม้ด้วย
เป็นลูกของปานสุรินทร์ผมแบ่งแจ็คมา1,300,000 บาท ลูกตัวเดียวก็เกือบคุ้มเลยเนี่ยดูลูกด้วยโอ้โหลูกดีจัด
<laughs> อุตสา
ลูกสวยมาก
อุตสาลูกอุตสาไม่เป็นไรอุตสาไม่อุตสาหนู
เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งพาไปดูในคอกดีกว่านะ
เออ
ดูไอ้ รถถัง
รถถัง
ไปบุญมีเนาะ
ไปดูไป
อย่ามาเที่ยวครับพอดี วันนี้มาเที่ยวฟาร์มไก่ด้วยมาจับลูกฟาร์มด้วย จับลูกฟาร์มด้วยแล้วก็มาดูควายที่ เป็นควายงามของแจ็คด้วยโอ้โหหนา
เข้าไปลูกเข้าไปคอกคอกคอกเออ